ความไม่รู้จริงอันใด ให้หมดไปจากใจของเธอ
การสงเคราะห์ลูก เป็นภารกิจที่ยาก ยากกว่าการปกครองบ้านเมือง แม้พ่อแม่มีสิทธิสงเคราะห์ลูกโดยหน้าที่จริง แต่สงเคราะห์ลูกด้วยความรัก ซึ่งยากนักจะปรับความรักกับการสงเคราะห์ให้เข้ากลมกลืนกันได้ เพราะบางทีความรักนั่นเองคือศัตรูของการสงเคราะห์ กลับเป็นเหตุให้ลูกต้องพลอยเสื่อมเสียไปด้วย ดูเถอะ ความผิดที่เกิดขึ้นในการปกครองบ้านเมือง เราอาจแลเห็นและจับตัวได้ง่ายกว่า แต่ความชั่วที่เกิดขึ้นแก่ลูกนั้น มักมีความรักเข้ามาเป็นเยื่อบังตาเสีย ลวงพ่อแม่ให้ไม่ค่อยจะแลเห็น หรือไปเห็นเอาเมื่อแก้ไม่ไหวแล้ว ดังนั้น เมื่อพ่อแม่ทราบว่า การสงเคราะห์ลูกเป็นภารกิจที่ยาก ยากจะปรับความรักกับการสงเคราะห์ให้ดำเนินไปด้วยกัน ได้โดยถูกต้องเหมาะเหม็ง จึงควรตระหนักในอุบายดำเนินการสงเคราะห์ให้เป็นไปโดยชอบธรรม ที่จริง ความรักเป็นนิสัยสันดานของพ่อแม่ มาแต่วันลูกเกิดแล้ว นับเป็นเกณฑ์ข้อใหญ่ในการสงเคราะห์ลูก แต่เมื่อพ่อแม่สงเคราะห์ลูกด้วยความรักอย่างเดียว ไม่อาศัยความเป็นธรรมเข้ากำกับด้วยนั้น อาจนำลูกไปในทางเสีย หรือตามใจลูกในทางเลวทราม เพราะความรักนั้นจะชักให้การสงเคราะห์ลูกออกนอกลู่นอกทาง ทำให้ลูกต้องพลอยเสื่อมเสียไปด้วย จึงการสงเคราะห์ลูกเป็นภารกิจที่ยาก ยากกว่าการปกครองบ้านเมืองจริงๆ เมื่อพ่อแม่สงเคราะห์ลูก ถ้ารักลูกโดยเหตุโดยผลแล้ว เห็นลูกทำการที่ผิดใดๆ แม้แต่เป็นความผิดเล็กน้อย ก็รีบชี้โทษให้เขาเห็น และห้ามเสีย เพราะการทำความชั่วครั้งแรก แม้จะนิดหน่อย ถ้าปล่อยให้ทำร่ำไปจนใจด้านแล้ว ลูกก็อาจทำความชั่วอย่างใหญ่ได้ ส่วนตัวพ่อแม่เอง ก็ควรทำดีให้เป็นตัวอย่างแก่ลูก เพราะตัวอย่างเป็นครูที่ดีที่สุด แม้จะไม่มีปากสั่งสอนเลย ก็ยังไม่มีครูอื่นใดสู้ได้ ตัวอย่างที่ดีที่พ่อแม่แสดงให้ลูกเห็นอยู่เสมอนั้น จะทำให้เกิดความเคยชินขึ้นในใจลูก และจะติดใจลูกอยู่ตลอดชีวิต คำสั่งสอนที่ดีแสนดี ถ้าไม่มีตัวอย่างให้แลเห็นด้วยตาแล้ว ก็ไม่สู้จะมีอำนาจ ทำให้เกิดประโยชน์มากนัก ตรงกับคำโบราณว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ต่อนนี้ไป คือคำโคลงสุภาษิต รักบุตรสุดเสน่ห์เอื้อเอาใจ ปางผิดบ่แสดงภัยเพื่อห้าม เยี่ยงนี้ก็นับในฐานเกลียดบุตรแฮ ผิวรักควรให้คร้ามผิดต้องตีสอน ลูกทุกคนจงทราบเถอะว่า พ่อแม่อยู่ในวัยสูงอายุกว่าลูก ได้เห็นเดือนเห็นตะวันมาก่อนลูก เคยรู้ที่ได้ที่เสียมามากกว่าลูก หวังดีต่อลูกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความประสงค์ส่วนใหญ่ อยู่ที่ต้องการให้ลูกสืบสายวงศ์ตระกูล ให้เจริญแพร่หลาย เหมือนแผ่นดิน เป็นที่ตั้งขึ้นแห่งหมู่ไม้ แผ่พืชแพร่พันธุ์ให้เจริญขึ้นเป็นดงใหญ่ เมื่อพูดด้วยความเป็นธรรมแล้ว พ่อแม่เป็นคนเห็นการไกล และพูดอะไรกับลูกด้วยความหวังดี ลูกชายหญิงจึงควรเชื่อถือรับฟัง ยอมผ่อนตนตามคำสั่งสอนของท่านด้วยดี แม้จะไม่อยากทำ หรือไม่พอใจทำ ก็ควรนึกถึงความเป็นธรรม แล้วจำฝืนใจคล้อยตาม ยิ่งเมื่อฝืนใจทำตาม ด้วยความเต็มใจแล้ว ก็ยิ่งเป็นความเชื่อถือเคารพรักใคร่ที่มีน้ำหนักมากขึ้น แสดงให้สังคมเห็นว่า ลูกเป็นคนดี เชื่อถ้อยฟังคำของพ่อแม่ พึงสำเนียกคติโบราณต่อไปนี้ ลูกที่เกิดมาอยู่ในคำสั่งสอน มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ศฤงคาร เจริญในคุณธรรม และมีปัญญาปรีชาฉลาด จึงมิเสียแรงเลี้ยงดูของพ่อแม่ ลูกผู้ไม่ตั้งอยู่ในสุจริตธรรม ในความโอบอ้อมอารี ในความกล้าหาญ ในทางที่ได้ประโยชน์วิทยา ก็เป็นแต่มูตรคูของพ่อแม่แท้ๆ จะนับผู้มีลูกหลายคน ว่าเป็นโชคดีได้ไฉน ถ้าลูกเหล่านั้นเป็นเหมือนทนานเปล่า มีเต็มอยู่ในยุ้ง มีลูกผู้บำรุงสกุลเพียงคนเดียว ยังดีกว่า เพราะเขาเป็นศรีสง่าแก่พ่อแม่และวงศ์สกุล ลูกคนใดโง่แสนโง่ ขี้เกียจแสนเข็ญ เป็นคนอกตัญญู คนเนรคุณ ประพฤติผิดในพ่อแม่ ไม่น่าปลื้มใจ ขออย่าให้สตรีไรๆ คลอดลูกผู้เช่นนั้นเลย นะแม่คุณ คติโบราณนี้ ชวนให้ลูกเกิดสำนึกว่า ถ้าเราเป็นลูกที่ดี ก็จะได้รับเชิดชูขึ้นเป็นลูกแก้ว เป็นลูกมิ่งมงคลของพ่อแม่ แต่เมื่อเราเป็นลูกที่เลวทราม ก็ถูกเหยียบลงเป็นมูตรเป็นคูของพ่อแม่ ดังนั้น เราจึงควรประพฤติตนเป็นคนดีของพ่อแม่เถิด เพราะบุตรดีเป็นที่ปลื้มเปรมกมล แห่งชนชเนตตนค่ำเช้า บุตรชั่วบ่โดยกลกิจสั่งสอนแฮ ให้ท่านทั้งสองเศร้าเสื่อมสิ้นยินดี ตามทัศนะทางศาสนา การนับลูกในชั้นชาดก ท่านแบ่งลูกออกเป็นสามประเภท ดังมีชื่อปรากฏในปัณฑรชาดก ในติงสนิบาตว่า หนึ่ง อันเตวาสี ลูกที่อยู่อาศัยเรียนศิลปวิทยา สอง ทินากะ ลูกที่เขามอบให้ สาม อันตรชะ ลูกที่อาศัยตนเกิด เราเรียกอันเตวาสี ลูกที่อยู่อาศัยเรียนศิลปวิทยา ว่าลูกศิษย์ เรียกทินากะ ลูกที่เขามอบให้ว่า ลูกเลี้ยง หรือลูกบุญธรรม และอันตรชะ ลูกที่อาศัยตนเกิดว่า ลูกในไส้ หรือลูกตัว ประมวลความให้สั้น เข้าตามความนิยมในภาษาไทย เรียก อันเตวาสี ว่าลูกศิษย์ ทินากะ ว่าลูกเลี้ยง อันตรชะ ว่าลูกในไส้ จากชั้นชาดกขึ้นมาถึงชั้นพระสูตร การนับลูกในชั้นพระสูตรนี้ ท่านแบ่งลูกในไส้ อันตรชะ ออกเป็นสามชั้น คือ ชั้นสูง ชั้นกลาง และชั้นต่ำ โดยเอาภูมิธรรมของลูกนั้นเป็นเกณฑ์ และเอาภูมิธรรมของพ่อแม่เป็นเครื่องบวกลบ ดังมีชื่อปรากฏในไตโยปุตตสูตรว่า หนึ่ง อภิชาตบุตร ลูกชั้นสูง สอง อนุชาตบุตร ลูกชั้นกลาง สาม อวชาตบุตร ลูกชั้นต่ำ ลูกชายหญิงที่มีภูมิธรรมสูง เมื่อเกิดมาแล้ว พอได้รับการฝึกฝนอบรม ก็มีคุณลักษณะ รุดหน้ายิ่งกว่าพ่อแม่ ทำความดีเสริมสร้างตนให้เจริญก้าวหน้า มีฐานะสูงเด่นขึ้น ยิ่งกว่าวงศกุลเดิม ช่วยให้วงศกุลเดิม พลอยมีความรุ่งเรืองตามไปด้วย นับเป็นคนมีสมรรถภาพ ดำรงวงศกุลให้เจริญก้าวหน้า นี่คืออภิชาตบุตร แปลว่า ลูกมีคุณธรรม และฐานะยิ่งกว่าพ่อแม่ ลูกชายหญิงที่มีภูมิธรรมปานกลาง เมื่อเกิดมาได้รับการฝึกฝนอบรมแล้ว ก็มีดีเสมอทัดเทียมกับพ่อแม่ พออาศัยวงศกุลดำรงชีวิต ให้ทรงตัวอยู่ ไม่ทำให้ทรุด และไม่เสริมให้ดี หรือไม่กระเตื้องขึ้น และไม่เสื่อมลง ยังเป็นที่ต้องประสงค์ของพ่อแม่อยู่ นี่คืออนุชาตบุตร แปลว่า ลูกพลอยตามพ่อแม่ ลูกชายหญิงที่มีภูมิธรรมต่ำ เมื่อเกิดมาแม้ได้รับการฝึกฝนอบรมแล้ว จะพยุงให้ดีขึ้นเท่าพ่อแม่ก็หาได้ไม่ เป็นคนที่ไม่ยอมรับดี มีแต่ความประพฤติต่ำทราม ถ่วงศักดิ์ศรีของพ่อแม่ ให้ทรุดต่ำลง ผลาญความดีของวงศกุลให้พินาศ นี่คืออวชาตบุตร แปลว่า ลูกชาติชั่ว ผลาญตัวเองผลาญพ่อแม่ เป็นลูกชนิดลูกไผ่ที่ฆ่าต้นไผ่ การสงเคราะห์ลูกนั้น มีความมุ่งหมายสองสถาน คือ เลี้ยงลูกให้เติบโต มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์ และให้การศึกษา ฝึกฝนอบรมนิสัยใจคอให้ดีงาม รวมลงคือ สร้างความเจริญให้แก่ลูก ทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ ส่วนลูกชายหญิงจะดีเลวขนาดไหน ย่อมขึ้นอยู่กับการสงเคราะห์เป็นสำคัญ และพ่อแม่จะจัดการ สงเคราะห์ลูกด้วยสถานไรบ้างนั้น ควรมาสำเนียกให้รู้จักอุบายสงเคราะห์ ตามพระพุทธดำรัส ในสิงคาลกสูตร อันเป็นหลักการเหมาะเจาะครบถ้วน ควรแก่การสำเนียกและปฏิบัติอย่างยิ่ง ซึ่งพ่อแม่ควรถือเป็นอุบายสงเคราะห์ลูกได้อย่างดี มีอยู่ห้าสถาน คือ หนึ่ง ป้องกันลูกจากความชั่ว นี่เป็นใจความแห่งพระดำรัส สั่งในข้อว่า ปาปานิวาเรนติ และมีจุดสำคัญอยู่ที่ ทรงเป็นห่วงเราว่าจะหลงไปยินดีในบาป และจะเห็นบาปปานดั่งน้ำผึ้ง และไม่มองเห็นทุกข์ซึ่งจะตามมา เหมือนปลามองเห็นแต่เหยื่อ ไม่แลเห็นเบ็ด จึงมีพระดำรัสสั่งให้พ่อแม่ของเรา คอยป้องกันเราจากความชั่วต่างๆ ที่จะทำให้เราเสีย ก็มีอยู่มากมาย เช่น เป็นคนเย่อหยิ่งจองหอง หัวดื้อถือรั้น ว่ายากสอนยาก ใจน้อยโกรธง่าย ขี้ลักขี้ขโมย ขี้จี้ขี้ปล้น ขี้ปดขี้คดโกง เจ้าเล่ห์หลอกลวง เจ้าตลบตะแลง ขี้เหล้าขี้ฝิ่น ขี้กัญชา ขี้เกียจขี้คร้าน ขี้มักง่าย ขี้เหลวไหล เป็นนักเลงเล่นการพนัน เป็นต้น ซึ่งชวนให้คนเพลิดเพลินในสิ่งอันให้โทษ พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกชั่วเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงคอยเตือนเราให้ระวังความชั่วเหล่านั้นว่า เจ้าอย่าทำอย่างนั้นนะลูก เจ้าอย่าทำอย่างนี้นะลูก ถ้าเราขืนทำหรือทำไปโดยไม่รู้ ท่านก็ตำหนิชี้โทษ ให้เราเห็นว่านี่ชั่ว นี้ผิด นั่นไร้ประโยชน์ นั่นเป็นโทษ ความจริง พ่อแม่หวังดีต่อลูก และอยากให้ลูกดีเท่าที่จะดีได้ แม้ลูกเองก็อยากดีเท่าที่จะดีได้เช่นกัน เมื่อพ่อแม่ยังมีชีวิต และพอช่วยว่ากล่าว ตักเตือนเราได้อยู่ เราจึงควรถือเป็นโชคลาภของชีวิต ที่มีผู้บังเกิดเกล้า คอยปกป้องกันเราไว้ ให้ไม่ตกไปสู่ความชั่วดังกล่าวมาแล้ว เราแต่ละคนควรตั้งใจเชื่อฟังถ้อยคำว่ากล่าวตักเตือนของท่านไว้ เราจะไม่เป็นคนเสียคนเลย ตั้งปณิธานไว้เถอะว่า เราเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่ โลหิตของสองท่านไหลสะเทิมอยู่ในเส้นชีวิตของเรา และเราจะไม่ทำให้เสื่อมเสีย เราจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน ชื่อของท่านจะเป็นถ้อยสุดท้ายของเรา แล้วจงทำดีและจงเด่นในดี แต่อย่าเด่นเกินดีจะเสียคน สอง สอนให้ลูกตั้งอยู่ในความดี นี่เป็นใจความแห่งพระดำรัส สั่งในข้อว่า กัญญาเน วิเวเสนติ และมีจุดสำคัญอยู่ที่ ทรงเมตตาหวังให้เราเป็นคนดี แม้พ่อแม่ของเรา ก็หวังให้เราได้เป็นคนดีทันตาเห็น ต้องรับภาระแนะนำ พร่ำสอนด้วยเมตตากรุณา ลูกชายหญิง จงทราบเถอะว่า การทำดีรู้กันได้ไม่พ้นประตู แต่การทำชั่วอื้อฉาวไปได้ไกล เหมือนสีขาวเปื้อนสีขาวไม่มีใครใส่ใจ ถ้าสีดำเปื้อนสีขาว แม้นิดเดียวก็เห็นได้ไกล พากันปิดประตูบาปเสีย เปิดประตูบุญไว้เถิด เพราะดีชั่วเท่ากับดวงตรา การทำดีทำชั่วเหมือนประทับตรา ดวงตราเป็นอย่างใด ก็ปรากฏลายประทับเป็นอย่างนั้น เมื่อผู้ใดทำดีทำชั่ว ผลดีผลชั่วจึงเป็นของผู้ทำนั้นนั่นเอง สังเกตดูเถอะ ลูกชายจะเป็นพ่อที่ดี ต้องเป็นผัวที่ดี ผัวที่ดี ต้องเป็นลูกที่ดีมาก่อน แม้ลูกหญิงจะเป็นแม่ที่ดี ต้องเป็นเมียที่ดี เมียที่ดี ต้องเป็นลูกที่ดีมาแล้ว เมื่อเป็นดีได้ทั้งสามสถาน นับว่าเป็นคนดี พ่อแม่หวังให้เราเป็นคนดีครบทั้งสามสถานนี้ จึงอุตส่าห์แนะนำพร่ำสอนเรา ให้ทำสิ่งที่ดีที่ชอบ ทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยฝึกหัดบ้าง นำให้ทำบ้าง ทำเองให้เป็นตัวอย่างบ้าง ถ้าแม้นว่าเราไม่ใยดีจะทำดี ท่านก็ใช้คติโบราณว่า ไม้เรียวส่งลูกหลานขึ้นสวรรค์ ไม้ลักผลักไสลูกหลานลงนรก ด้วยต้องขู่บังคับบ้าง ต้องปลอบบ้าง จ้างหรือล่อด้วยทรัพย์บ้าง เพื่อให้เรามีฉันทะ ทำดีตามความหวังดีของท่าน สาม จัดการให้ลูกได้รับการศึกษาศิลปวิทยา นี่เป็นใจความแห่งพระดำรัส สั่งในข้อว่า สิปปัง สิกขาเปนติ และมีจุดสำคัญอยู่ที่ ทรงประสงค์ให้เราเป็นคนฉลาดรอบรู้ และมีพระดำรัสสั่งแก่พ่อแม่ของเรา เพื่อจัดการให้ลูกได้รับการศึกษา ศิลปวิทยาตามสมัยนิยม พึงทราบว่า ศิลปวิทยานำให้คนผู้สนใจเรียน มีความรู้เฉลียวฉลาด ส่วนศีลธรรมนำให้ผู้ปฏิบัติ มีกิริยาวาจาใจดีงาม และกิริยาวาจาใจดีงามนี่เอง แต่งคนให้เป็นคน มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่เชื่อง ถ้าได้รับการศึกษาอบรมถูกที่ จะเป็นสัตว์น่ารักที่สุด ถ้าให้การศึกษาอบรมไม่พอ และผิดที่ ก็จะเป็นลูกหลานหว่านเครือของโลก ที่ป่าเถื่อนโหดร้ายมาก ดังนั้น เมื่อลูกชายหญิงมีวัยพอศึกษาเล่าเรียนได้แล้ว พ่อแม่จึงควรจัดการให้เขาเจริญด้วยวิทยาคุณ คือให้ศึกษาศิลปะ ฉลาดในกิจการบ้านเรือน เช่นการหุงต้ม ปัดกวาดเช็ดถู ซักฟอกล้าง ฉลาดในการช่าง เช่นเย็บปักถักร้อยจักสาน หรือฉลาดในกิจการอื่น เช่นการไร่การนา การค้าเป็นต้น และให้สนใจเรียนหนังสือ เรียนเลขเรียนภาษา หรือวิชาอื่นอีก พร้อมกับสนใจฝึกปรือนิสัย ให้เจริญควรแก่การงาน และปรับปรุงให้ดีงาม ควรแก่ความต้องการของสังคม ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ตนและประเทศชาติ ให้รู้จักความเสื่อม ความเจริญ และเอาตัวรอดในหมู่คน ที่เบียดเสียดแย่งกันหาแย่งกันกิน แล้วนำชีวิตของตนให้ดำเนินไปตลอดรอดฝั่ง ถ้าพ่อแม่ไม่จัดการให้ลูกได้รับการศึกษา ปล่อยให้ลูกโง่เขลา เป็นคนใจบอด มีอาการเหมือนคนตาบอด เดินในทางเปลี่ยว ซึ่งมีภัยอันตรายรอบด้าน พึงเห็นในพระพุทธดำรัสว่า คนจำนวนมาก หากไม่มีความรู้สำหรับตัว และไม่ได้ศึกษาระเบียบวินัยมาดีแล้ว ก็เท่ากับควายตาบอด ที่เที่ยวตุรัดตุเหร่อยู่ในป่าดงดิบ หรือให้การเรียนที่ผิด มีแต่เสี้ยมความรู้ให้แหลมคม ไม่มีสติควบคุม จะทำลายตัวเอง และหมู่คณะให้พินาศ เช่นคนบางหมู่ที่เบียดเบียนกันเองให้เดือดร้อน จนหาความสงบสุขมิได้อยู่ในบัดนี้ นี่ก็คือเสี้ยมความรู้ให้แหลมคม แต่ไม่มีสติควบคุมนั่นเอง เมื่อพ่อแม่สงเคราะห์ลูก ให้ได้รับการศึกษา ศิลปวิทยาถูกที่ ชื่อว่าได้ให้ทรัพย์ภายในแก่ลูก อันจะเป็นคุณสมบัติติดตัวลูกอยู่ตลอดชีวิต และจะเป็นเครื่องช่วยตัวเขามิให้อับเฉา ดีกว่าทรัพย์ภายนอกเป็นไหนๆ สี่ จัดแจงให้ลูกได้ภรรยาสามีผู้สมควร นี่เป็นใจความแห่งพระดำรัส สั่งในข้อว่า ปฏิรูเปนะ ทาเรนะ สัญโยเชนติ และมีจุดสำคัญอยู่ที่ ให้พ่อแม่สงเคราะห์ลูก ผู้มีวัยควรจะมีครอบครัว เลือกหาภรรยาสามี ที่ควรให้เป็นคู่ครอง โดยมีวัยและสมบัติพอทัดเทียมกัน มีคุณวุฒิ ความรู้ ประพฤติตัวดี เกิดในสกุลที่มีศีลธรรม และสามารถพอจะเลี้ยงกันได้ตลอดรอดฝั่ง เหตุผลที่พ่อแม่จำต้องเลือกคู่ครองให้ลูกนั้น อยู่ที่ลูกเริ่มจะตั้งหลักฐานของตนเอง แต่ยังไม่รู้จักโลก คือการครองเรือนที่ดี หากเลือกคู่ครองเอาเสียเอง อาจไม่เหมาะสม อันจะให้เดือดร้อนในภายหลังได้ จึงต้องฟังเหตุผลของท่าน ผู้เจนจัดในการครองเรือนมาแล้ว เมื่อลูกกับพ่อแม่ร่วมมือ เลือกคู่ครองให้ต้องใจกันทั้งสองฝ่าย ก็จะได้คู่ครองที่ดี ร่วมสุขร่วมทุกข์กัน และร่วมเป็นคู่สร้าง คู่ก่อร่างสร้างตัว ให้เจริญด้วยโภคทรัพย์ และเกียรติยศ ร่วมกันอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป ไม่มีการแตกแยกกันในบั้นปลาย ห้า มอบทรัพย์มรดกให้ลูกในสมัยควรมอบ นี่เป็นใจความแห่งพระดำรัส สั่งในข้อว่า สมเย ทายัชชัง นิยาเทนติ และมีจุดสำคัญอยู่ที่ ให้ทรัพย์มรดกแก่ลูก ในเมื่อเขามีครอบครัว พอจะรักษาได้เองแล้ว คือพ่อแม่แบ่งทรัพย์มรดกที่มีอยู่ ให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่ลูกตามส่วน เพื่อปกครองดูแลรักษาเป็นส่วนตัว และเป็นทุนสำหรับใช้จ่าย ประกอบการงานเลี้ยงชีพต่อไป พึงสังเกต สมัยมอบทรัพย์ให้แก่ลูกนั้น มีอยู่สองสมัย คือ นิจจสมัย และกาลสมัย พ่อแม่ให้ทรัพย์เป็นต้นทุนแก่ลูก สำหรับประกอบอาชีพ หรือตั้งหลักฐานให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง เช่นให้ที่นาไร่สวน หรืออาคารบ้านเช่า หรือให้เงินก้อนสำหรับบำรุงตน และดำรงวงศกุลให้เจริญ นี่คือให้ในนิจจสมัย ให้ในเวลาทำกาละมงคล เช่นให้เมื่อไว้จุก โกนจุกเมื่อบวชเมื่อเรียน และเมื่อแต่งงาน สำหรับลูกจะได้บำเพ็ญบุญ ตามประเพณีทางศาสนา หรือให้รักษาตัวในเมื่อลูกเจ็บไข้ นี่คือให้ในกาลสมัย เมื่อพ่อแม่สงเคราะห์ลูกชายหญิง ด้วยสถานห้าอย่างนี้ ชื่อว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ของตน ผู้เป็นบุพการี พ่อช่วยแต่งแม่ช่วยเสริมให้ลูกเป็นคนดี มีความเคารพนับถือรักใคร่ กตัญญูกตเวที ตั้งใจสนองคุณานุคุณของพ่อแม่ ผู้เป็นเจ้าพระคุณ สนับสนุนศักดิ์ศรีของพ่อแม่ ให้เข้าไปอยู่ในหัวใจของลูก และส่งเสริมศักดิ์ศรีของลูก ให้เข้าไปฝังอยู่ในหัวใจของพ่อแม่ ดังนั้น การสงเคราะห์ลูกที่พ่อแม่ปฏิบัติโดยครบถ้วนแล้ว พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าเป็นมงคลยอดชีวิตข้อหนึ่งในมงคลสามสิบแปด
ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ตลอดเวลาตลอดไป เพื่อที่วันมืดมนจะได้สดใส เป็นวันใหม่ที่ดีของเธอ